ตับแข็งนะคะ เราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นได้ เอ๊ะ เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับภาวะของตับแข็ง ตับแข็งนะคะ Cirrhosis นะคะ ก็ดูภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นขั้นตอนของการพัฒนาการของตับที่จะเป็นโรคนะคะ ตับปกติก็จะเป็นรูปภาพตามนี้นะคะ ตับเริ่มมีไขมันมาเกาะมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นกลุ่มไขมันเกาะตามตับ แล้วก็มีผังผืดคุมตับนะคะ ก็จากต่อมไขมันก็จะเริ่มมีผังผืดคุม ตับก็จะเริ่มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็พอตับแข็งเยอะมากขึ้นก็คือมีไขมันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเรียก Cirrhosis นะคะ ลักษณะของตับที่ผิดปกติก็ตามภาพเลยนะคะ สีไม่สวยเลยนะคะ โรคตับแข็งนะคะ Cirrhosis ก็คือภาวะที่ตับมีการก่อตัวของเนื้อเยื่อผังผืดส่วนเกินอันเป็นผลมาจากภาวะตับอักเสบเรื้อรัง จากสาเหตุต่างๆ เช่นโรคพิษสุราเรื้อรัง ไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง หรือไขมันคั่งในตับ เมื่อเกิดการอักเสบเรื้อรังเป็นระยะเวลานาน ตับจะทำการซ่อมแซมตัวเอง กระบวนการซ่อมแซมก็จะสร้างเนื้อเยื่อผังผืดสะสมจนเกิดเป็นโรคตับแข็งทำให้ตับไม่สามารถทำงานได้ปกติ โรคตับแข็งระยะท้ายเป็นระยะที่มีอันตรายถึงชีวิต ทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งตับอีกด้วย โรคตับแข็งในระยะท้ายเนี่ยส่งผลให้เกิดความเสียหายของตับอย่างถาวร แต่หากได้รับการวินิจฉัยแต่เนิ่นๆ รักษาอย่างเหมาะสมก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเสียหายเพิ่มเติมตามมาได้นะคะ ภาวะตับแข็งเนี่ยเป็นภาวะที่ค่อยๆเป็นนะคะ แล้วก็อาการก็ค่อนข้างจะสะสมนะคะ ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งมักจะไม่แสดงอาการในระยะแรกๆ จนกว่าตับจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ซึ่งจะมีอาการดังต่อไปนี้ ก็จะมีอาการรู้สึกอ่อนเพลียเลือดออกง่าย หรือเป็นจ้ำเลือดได้ง่ายนะคะ เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ขาและเท้าหรือข้อเท้าเนี่ยเริ่มบวม น้ำหนักลด มีอาการคันที่ผิวหนัง มีภาวะดีซ่านตัวเหลืองตาเหลือง มีน้ำสะสมในช่องท้องทำให้ท้องโตขึ้น หรือเขาเรียกว่าภาวะท้องมารนั่นเองนะคะ เกิดเส้นเลือดฝอยลักษณะคล้ายใยแมงมุมที่บริเวณหน้าอกหรือแผ่นหลัง ฝ่ามือเริ่มแดงขึ้น เข้มขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะเกิดภาวะหมดประจำเดือนหรือประจำเดือนขาด โดยไม่เกี่ยวข้องกับวัยหมดประจำเดือนนะคะ ส่วนเพศชายจะพบความผิดปกติทางเพศก็คือลูกอัณฑะเนี่ยฝ่อหรือเต้านมโตนะคะ มีภาวะสับสนซึมแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็รับรู้สถานการณ์ปัจจุบันลดลงนะคะ สาเหตุของการเป็นโรคตับแข็งนะคะ อันดับแรกเนี่ยมักจะเกิดจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป แล้วก็อันที่สองก็คือจากไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง เช่นไวรัสตับอักเสบชนิด B ชนิด C ชนิด B นะคะ แล้วก็โรคไขมันคั่งในตับที่ไม่ได้มีสาเหตุจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ภาวะ hemochromatosis นะคะ แล้วก็ภาวะ cystic fibrosis นะคะ ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายเกลือเข้าออกเซลล์ที่ผิดปกติทำให้มีภาวะคั่งเกลือในเซลล์ผิดปกตินะคะ โรควิลสันนะคะ ก็คือภาวะทองแดงคั่งในร่างกายผิดปกตินะคะ โรคท่อน้ำดีตีบตันในทารก การขาดสารทริปซินนะคะอัลฟาวันนะคะ โรคกาแลคโตซีเมีย หรือโรคภาวะที่มีการสะสมของไกลโคเจนในตับมากผิดปกตินั่นเองนะคะ โรคตับที่เกิดจากภูมิคุ้มกัน เช่นโรคตับอักเสบจากภูมิต้านทานตนเอง โรคท่อน้ำดีอักเสบจากภาวะภูมิต้านทานตนเอง ทั้งท่อน้ำดีขนาดใหญ่และท่อน้ำดีขนาดเล็กนะคะ นี่คือสาเหตุทำให้ตับแข็ง นะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่อาจเพิ่มขึ้นในการเกิดโรคตับแข็งก็คือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคตับแข็ง นอกจากนี้นะคะ ไม่ดื่มก็เป็นได้ก็คือภาวะอ้วนนะคะ การมีโรคอ้วนมีน้ำหนักเกินจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภาวะต่างๆ และอาจนำสู่โรคตับแข็งได้ เช่นโรคไขมันคั่งตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์นะคะ เป็นไวรัสตับอักเสบก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโรคตับอักเสบและเป็นโรคตับแข็งทั่วโลกเลยนะคะ นี่ก็คืออุบัติการของการไม่ได้ดื่มก็เป็นนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคตับแข็งก็คือความดันโลหิตในหลอดเลือดพอเท่านะคะ ภายในช่องท้องเนี่ยจะสูงขึ้น โรคตับแข็งจะเพิ่มความดันในหลอดเลือดดำพอเท่าที่ไหลกลับไปยังตับ ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา ได้แก่ขาบวม ท้องมาน ม้ามโต รวมไปถึงการมีภาวะตกเลือดจากเส้นเลือดโป่งพองในหลอดอาหาร ส่วนการติดเชื้อผู้ป่วยโรคตับแข็งที่มีภูมิคุ้มกันต่ำไม่สามารถต้านทานการติดเชื้อได้ดี ก็ส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงมากขึ้น ภาวะทุพโภชนาการเกิดจากการดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงทำให้น้ำหนักตัวลดและรู้สึกอ่อนเพลีย ภาวะซึมสับสนการทำงานบกพร่องของตับเกิดจากภาวะที่มีสารพิษสะสมในร่างกายเนื่องจากตับที่เสียหายไม่สามารถกำจัดสารพิษออกจากเลือดได้จึงส่งผลต่อสมองและเกิดความสับสนและนำสู่ภาวะอาการโคม่า โคม่าก็คือเกิดอันตรายได้ง่ายนะคะ แล้วก็ความที่เป็นพิษมากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับดีซ่านนะคะก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ ผิวหนังและตาขาวจะมีสีเหลือง ปัสสาวะมีสีเข้มขึ้นเพราะตับไม่สามารถกำจัดสารสีเหลืองหรือบิลิรูบินออกจากเลือดได้เลยนะคะ ต่อมาโรคกระดูกผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งนะคะ อาจมีความหนาแน่นของกระดูกลดลงนะคะ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักได้สูงขึ้น กระดูกก็จะเริ่มผุเริ่มบางนะคะ ความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งตับจะสูงขึ้นนะคะ ภาวะการทำงานของตับเริ่มล้มเหลวเฉียบพลัน ภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยตับแข็งเรื้อรังนะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากภาวะกระตุ้นต่างๆ โดยเฉพาะการติดเชื้อทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ เริ่มล้มเหลวลงนะคะ หรือลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ วิธีการป้องกันโรคตับแข็งนะคะ เราต้องหยุดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรู้ว่าเป็นโรคตับแข็ง ทานอาหารเพื่อสุขภาพรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นอาหารจำพวกพืชผักผลไม้นะคะ ผักธัญพืชไม่ขัดสี นะคะ โปรตีนไร้มันลดการบริโภคอาหารที่มีไขมัน และรักษาดัชนีมวลกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไขมันที่สะสมในร่างกายรวมถึงตับ สามารถทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังได้ ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับแผนการลดน้ำหนักหากมีน้ำหนักเกิน ลดปัจจัยเสี่ยงของโรคตับอักเสบหลีกเลี่ยงการใช้เข็มร่วมกันนะคะ เพราะว่าติดต่อกันได้ง่ายถ้าใช้เข็มร่วมกันนะคะ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกัน เนื่องจากมีการเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดการติดโรคไวรัสตับอักเสบทั้งชนิด B และชนิด C ได้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะตรงจุดนี้นะคะ การวินิจฉัยโรคค่ะ โรคตับแข็งระยะเริ่มต้นมักไม่ค่อยแสดงอาการ โรคตับแข็งมักตรวจพบด้วยการตรวจเลือดนะคะ หรือการตรวจสุขภาพ แพทย์อาจสั่งตรวจอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องตับนะคะ เช่นการตรวจในห้องปฏิบัติการ แพทย์อาจสั่งตรวจเลือดเพื่อตรวจหาร่องรอยความผิดปกติของตับ เช่นค่าบิลิรูบินในปริมาณที่สูงนะคะ ก็จะตรวจเจอนะคะ ตรวจเอนไซม์ตับชนิดต่างๆ ตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ ตรวจการแข็งตัวของเลือด ปริมาณของโปรตีนไขขาวในเลือดนะคะ ดูความสามารถในการสังเคราะห์โปรตีนของตับ ผลการตรวจเลือดจะช่วยให้แพทย์ระบุสาเหตุของโรคตับแข็ง ความรุนแรงของอาการได้นะคะ แล้วก็วินิจฉัยด้วยภาพทางการแพทย์ ภาพทางการแพทย์ที่แพทย์จะสั่งวินิจฉัยเพิ่มเติม เช่น การอัลตราซาวด์ การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ การตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอาจรวมถึงการตรวจผังผืดของตับจากเครื่อง MRI นะคะ หรือจาก MRE นะคะ สามารถให้ข้อมูลรูปร่างและความยืดหยุ่นของตับ เพื่อดูลักษณะของตับที่แข็งได้ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้แพทย์ตัดสินใจนะคะ เพื่อทำการรักษาได้ดีขึ้น การตรวจวัดปริมาณผังผืดในตับนะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับการตรวจวัดความเข้มความแข็งของตับนะคะ ซึ่งสะท้อนถึงปริมาณสะสมของผังผืดในตับนะคะ สามารถตรวจหาภาวะตับแข็งได้ตั้งแต่ระยะแรกๆ รวมทั้งสามารถวัดปริมาณของไขมันที่สะสมในตับได้อีกด้วย การตรวจชิ้นเนื้อนะคะ การตรวจชิ้นเนื้อตับในปัจจุบันทำน้อยลงแล้วนะคะ เนื่องจากอุปกรณ์และการตรวจใหม่ๆเข้ามาทดแทน ก็สามารถทำวินิจฉัยโรคตับได้โดยไม่ต้องทำการเจาะชิ้นเนื้อตับไปตรวจแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามบางรายก็ไม่สามารถหาสาเหตุของโรคตับได้ก็อาจจำเป็นต้องตัดชิ้นเนื้อตับไปตรวจทางพยาธิวิทยาเหมือนเดิมนะคะ แพทย์จะแนะนำให้คนไข้มาตรวจติดตามโรคหรือภาวะแทรกซ้อนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แพทย์กลัวก็คือภาวะหลอดเลือดโป่งพองที่หลอดอาหารและมะเร็งตับ นะคะ ก็คือเฝ้าระวัง2ภาวะนี้ไว้นะคะสำหรับการรักษาโรคตับแข็งขึ้นอยู่กับสาเหตุความรุนแรงและความเสียหายของตับ การรักษามีจุดมุ่งหมายเพื่อชะลอการลุกลามของโรคตับแข็งและรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากภาวะของโรคตับแข็ง หากโรคตับแข็งได้รับการรักษาตั้งแต่เริ่มต้น อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเสียหายน้อยลง หากสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคตับแข็งได้รับการบำบัดแต่เนิ่นๆ ถ้าตับของคนไข้เสียหายอย่างรุนแรง คนไข้จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ การรักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ก็แนะนำเลยนะคะว่าต้องหยุดดื่ม แพทย์อาจแนะนำเข้าร่วมโปรแกรมการรักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง การรักษาโรคไขมันคั่งตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ก็แนะนำให้คนไข้ลดน้ำหนักและรักษาระดับน้ำตาลรวมทั้งไขมันในเลือดด้วย นะคะพออายุมากขึ้นก็มักจะมีปัญหามีการสะสมของไขมันมากนะคะ ดังนั้นการควบคุมน้ำหนักไว้ให้ได้อย่างเหมาะสมก็จะช่วยลดภาระของการเกิดโรคแทรกซ้อนได้นะคะ การใช้ยาเพื่อรักษาโรคไวรัสตับอักเสบ ยาจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคตับนะคะ เนื่องจากไวรัสตับอักเสบทั้งชนิด B หรือ C ส่วนการให้ยาเพื่อบรรเทาอาการอื่นๆของโรคตับแข็ง ยาเหล่านี้อาจช่วยชะลอการเกิดโรคตับแข็งบางชนิดได้ ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งจากท่อน้ำดีอักเสบ หรือผู้ป่วยที่มีภาวะตับจากภูมิคุ้มกันผิดปกติ ที่ได้รับการวินิจฉัยแต่เนิ่นๆ สามารถรักษาด้วยยาได้นะคะ ยาชนิดอื่นๆ สามารถช่วยบรรเทาอาการอย่างอื่นได้ เช่นอาการคัน อาการอ่อนแรง อาการปวดนะคะ การรับประทานสารอาหารเสริมทางการแพทย์อาจช่วยรักษาภาวะทุพโภชนาการที่เกี่ยวข้องกับโรคตับแข็งเพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตับเนี่ยพอเป็นไปนานๆกระดูกมักบางนะคะ แล้วก็กระดูกผุกระดูกพรุน กระดูกหักง่าย เราต้องระวังนะคะ การรักษาภาวะแทรกซ้อนของโรคตับแข็งมีดังนี้สำหรับของเหลวส่วนเกินในร่างกายที่ทำให้เกิดภาวะบวมน้ำแนะนำให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารกลุ่มโซเดียมที่ต่ำนะคะ ก็คืองดเค็ม แล้วก็ใช้ยาขับปัสสาวะเพื่อป้องกันการสะสมของเหลวส่วนเกินในร่างกาย เพื่อควบคุมอาการบวม ในรายที่มีอาการรุนแรงอาจต้องเจาะระบายของเหลวในช่องท้องออกด้วยนะคะ ส่วนการรักษาภาวะความแทรกซ้อนต่อมาคือความดันโลหิตในหลอดเลือดพอร์ทัลที่สูงขึ้น ยาที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตในเส้นเลือดพอร์ทัลช่วยป้องกันเลือดออกอย่างรุนแรงได้เนี่ยแพทย์จะทำการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบนนะคะ เพื่อค้นหาเส้นเลือดโป่งพองในหลอดอาหารหรือในกระเพาะอาหารก่อนนะคะ ถ้าเจอภาวะก็จะให้ยานะคะเพื่อรักษาต่อไป หากพบเส้นเลือดโป่งพองในหลอดอาหาร ผู้ป่วยต้องทานยาลดความดันในหลอดเลือดพอร์ทัลเพื่อลดความเสี่ยงในการตกเลือดนะคะ ผู้ป่วยต้องเข้ารับการส่องกล้องและใช้ยางรัดเพื่อหยุดเลือดเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออกในอนาคตนะคะ ส่วนการติดเชื้อแพทย์อาจสั่งรับยาปฏิชีวนะ หรือการรักษาอื่นๆ เพื่อรักษาการติดเชื้อ ก็จำเป็นต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ วัคซีนป้องกันปอดบวม วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบทั้งชนิด A ชนิด B นะคะ โรคตับแข็งเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับอยู่แล้ว แพทย์ก็จะแนะนำให้ตรวจหาสารบ่งชี้นะคะ ของมะเร็งตับและตรวจอัลตราซาวด์ทุก 6 เดือน เพื่อค้นหามะเร็งตับตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ภาวะซึมเศร้าสับสนจากตับแข็งระยะท้ายๆแพทย์อาจสั่งยาเพื่อช่วยบรรเทาอะนะคะแล้วก็คือไม่ให้เครียดนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาการสะสมของสารพิษในเลือดนะคะเพราะว่าคนไข้เนี่ย มีอาการสับสนการรับรู้ปัจจุบันเนี่ยลดลงนะคะ ส่วนการผ่าตัดปลูกถ่ายตับกรณีที่มีคนบริจาคตับมานะคะการปลูกถ่ายตับอาจเป็นทางเลือกเดียวของผู้ป่วยโรคตับแข็งที่มีความรุนแรงโดยตับที่ไม่มีโรคจากผู้บริจาคเมื่อบริจาคมาแล้วจะปลูกถ่ายแทนตับที่แข็งหรือมีปัญหานะคะผู้ที่ต้องการปลูกถ่ายตับจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจต่างๆเพื่อดูความเหมาะสมสำหรับการผ่าตัด หรือว่ามี ภาวะที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งจากแอลกอฮอล์อาจไม่ได้รับการพิจารณาปลูกถ่ายตับนะคะ เพราะว่าถ้าถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงที่พวกเขาจะไปดื่มแอลกอฮอล์อีกหลังจากปลูกถ่ายตับที่ปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ อย่างไรก็ตามผลการศึกษาพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งขั้นรุนแรงจากการดื่มแอลกอฮอล์บางคน มีอัตรารอดตายไม่แตกต่างจากผู้ที่ ป่วยนะคะที่ได้รับการปลูกถ่ายตับจากโรคอื่นๆนะคะ ก็ ศึกษาไว้นะคะ การปลูกถ่ายตับเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคตับแข็งจากแอลกอฮอล์ก็จริงโดยผู้ป่วยต้องปฏิบัติตัวดังนี้นะคะ ว่าเรามีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโปรแกรมดูแลคนไข้โรคตับแข็งจากแอลกอฮอล์หรือไม่นะคะและปฏิบัติตามข้อกำหนดของโปรแกรมก็คือไม่มุ่งมั่นนะคะ ในการเลิก นะคะต้องมีความมุ่งมั่นในการเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิตถ้าไม่มุ่งมั่นก็จะขาดสิทธิ์นะคะ และปฏิบัติตามข้อกำหนดข้ออื่นๆที่กำหนด ส่วนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันดับแรกเลยค่ะต้องงดการดื่มแอลกอฮอล์ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นโรคตับแข็งที่เกิดจากแอลกอฮอล์หรือไม่เพราะแอลกอฮอล์ทำลายตับและเพิ่มความเสียหายมากขึ้น รับประทานอาหารกลุ่มโซเดียมต่ำการบริโภคเกลือมากเกินไปจะทำให้ของเหลวสะสมในร่างกายเปิดภาวะบวมทั้งในช่องท้องและขาและข้อเท้านะคะใช้เครื่องปรุงอาหารอื่นแทนเกลือแล้วก็เลือกรับประทานอาหารกลุ่มที่มีโซเดียมต่ำให้ได้นะคะแล้วก็ไม่มีของหมักดองนะคะ หรือของที่ถนอมอาหารนะคะควรทานอาหารสดใหม่ นะคะรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพภาวะทุพโภชนาการเป็นหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนของโรคตับแข็งก็ต้องรับประทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักเช่นผักผลไม้โปรตีนไร้มันพืชตระกูลถั่วสัตว์ปีกหรือปลาหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารทะเลดิบ หลีกเลี่ยงความเสี่ยงของการจะติดเชื้อง่ายขึ้นนะคะ ก็ร่างกายของคนไข้ที่เป็นโรคตับแข็งเนี่ยจะมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงการไปอยู่ใกล้ชิดคนเยอะๆ แออัดเพราะว่าคนเหล่านั้นอาจจะนำเชื้อโรคมาสู่เราได้นะคะเราก็อาจจะติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ควรสวมแมสนะคะ ล้างมือเป็นประจำ รับวัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C นะคะ ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งโรคปอดบวม ระมัดระวังการใช้ยาต่างๆ เนื่องจากยาเนี่ย บางชนิดอาจทำให้ตับเนี่ยถูกทำลายได้มากขึ้น ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ เราเสี่ยงไม่ได้นะคะ ถ้ามีภาวะตับแข็งเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าตับเนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพลดลง การขับสารพิษสารตกค้างในร่างกายก็ลดลง เราจึงต้องระวังให้มากขึ้น วิธีการเตรียมตัวสำหรับการพบแพทย์และสิ่งที่ผู้ป่วยสามารถคาดหวังจากแพทย์ได้นะคะ ก็มีดังนี้ก็คือการเตรียมตัวก่อนการพบแพทย์ หากแพทย์สงสัยว่าคุณมีโอกาสจะเป็นโรคตับแข็ง แพทย์ก็อาจแนะนำให้ไปพบแพทย์ในทางเดินอาหารหรือแพทย์ด้านตับ ต่อมาก็คือคุณต้องทำความเข้าใจกับข้อจำกัดและข้อควรระวังก่อนการนัดพบของแพทย์นะคะ ให้ครบถ้วน เพราะว่าการซักถามเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนการพบแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เช่น ประเภทของอาหารที่รับประทานประจำนะคะ การฉีดวัคซีนอย่างนี้ การได้รับแอลกอฮอล์นะคะ การสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็จดบันทึกอาการทั้งหมด แล้วก็รวมถึงอาการที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับโรคกับตับแข็งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ ส่งเสริมให้เกิดการรักษาอย่างถูกต้องต่อไป จดข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ รวมถึงสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วก็กลุ่มที่เราสงสัยว่าเป็นผู้พาหะนำเชื้อไวรัสตับอักเสบมาให้เราด้วยนะคะ บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและความเจ็บป่วยอื่นๆที่เป็นอยู่ นำผลการตรวจทางการแพทย์ เช่นผล CT สแกน ผล MRI หรือภาพอัลตราซาวด์และสไลด์ชิ้นเนื้อตับที่ไปตรวจมาแล้วไปพบแพทย์ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องตรวจซ้ำอีกนะคะ แล้วก็จดรายชื่อยาวิตามินหรืออาหารเสริมทั้งหมดที่รับประทานอยู่ มาตามนัดกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เพื่อช่วยให้มีการจดจำข้อมูลทางการแพทย์ จดคำถามที่มีเพื่อสอบถามแพทย์ได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้สติปัญญาและการรับรู้ไม่เป็นปัจจุบันนะคะ มักจะมีศักยภาพในการรับรู้สิ่งต่างๆเนี่ยลดลงนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 152 ตับแข็งไม่ดื่มก็เป็นได้นะคะ ก็เหมือนที่บอก นะคะ ว่าภาวะตับแข็งเป็นภาวะที่น่ากลัว แล้วก็ถ้าไม่รีบรักษาก็มีอันตรายถึงชีวิต ก็อยากปกป้องทุกท่านนะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอเนื้อหานี้ขึ้นมา ก็ติดตามเนื้อหาอื่นๆของโรคต่างๆ ได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็สแกน QR Code เหล่านี้เพื่อ คุยสอบถามปัญหาด้านสุขภาพได้นะคะสำหรับข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมด ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ เพราะว่ารวบรวมเพื่ออำนวยประโยชน์และเป็นหลักฐานเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจและเรียนรู้เรื่องโรคภัยมากขึ้น คนเราทุกวันนี้ไม่อยากเสียเงินเพื่อการรักษาโรคค่ะ ความไม่มีโรคจึงเป็นลาภอันประเสริฐ ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง และเงินที่หามาได้ก็ให้มีความสุขมากขึ้นในการใช้จ่ายกับครอบครัว ก็ไม่อยากให้มาสูญเสียไปกับการรักษาโรคภัยต่างๆนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเป็นสะพานบุญให้เขาได้รู้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยกันค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกท่านจะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ